สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ วันนี้มาพบกับจุดแข็ง 5 ประการของ Predator 15 Gaming Notebook GTX 980M ที่คุ้มที่สุด อันแรกก็คือสเปคออกแบบมาสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะครับ คร่าวๆก็คือหน้าจอ 15.6 นิ้ว Full HD Intel Core i7 6700HQ การ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 980M 4 GB GDDR5 RAM 16 GB ครับ Hard Disk HDD 1 TB มาพร้อมชุดระบายความร้อนแบบเกมเมอร์ครับ พัดลม 2 ตัว พร้อมมีเสริมตัวที่ 3 แบบ Predator Force Core ข้อที่ 2 ก็คือระบบระบายความร้อนสุดพิเศษ อาศัยชุดหลัก 2 ชุดครับ นั่นก็คือพัดลมโลหะความหนาเพียง 0.1 มิลลิเมตรแยกต่างหากระหว่างกราฟิกการ์ดและก็ CPU ครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์สุดพิเศษอย่าง Dust Defender ครับ ที่ออกแบบช่องพิเศษพร้อมหมุนพัดลมย้อนกลับเป่าไล่ฝุ่นอีกด้วย ต่อมาก็คือฟีเจอร์ในการเล่นเกมแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคีย์บอร์ดที่มีปุ่มกดแป้นพิมพ์ใหญ่พิเศษ พร้อมไฟแสดงผลปรับได้ดั่งใจ ชุดคีย์ลัด Predator Pro Zone ที่ให้การเล่นเกมเป็นไปได้อย่างมือโปรครับ จากปุ่ม shortcut ต่างๆ มากมายถึง 5 ปุ่ม ระบบเสียงนี่ก็สุดเทพ ข้อที่ 4 ก็คือพอร์ตเชื่อมต่อครบครับ ดึงอนาคตมาไว้ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น PCIe แบบ M.2 Gen 3 ที่มีความเร็วสูงมาก DisplayPort แบบ Full Size หรือแม้แต่ USB 3.1 Type C ก็มีครับ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง Blu-ray Drive ครับ ที่ใช้ดูหนังภาพคมๆ ชัดๆ ได้อย่างสบายๆ ปิดท้ายด้วยอัปเกรดได้ง่ายออกแบบสวยงาม โดยการขันสกรูเพียง 2 ตัวครับ ก็เรียกได้ว่าอัปเกรดได้แล้วนะฮะ เข้าถึงแรมฮาร์ดดิสก์แล้วก็ SSD ได้ในทันที เรียกได้ว่าภาพรวมนี่สุดๆครับ ราคา 69,900 บาทถือว่าไม่สูงครับ แลกกับสเปคที่ได้แล้วก็การรับประกัน 3 ปี กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่ขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ